สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ พบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ กับบทเรียนใหม่ที่ชื่อว่าบทที่5การคูณนั่นเองนะคะ การคูณของเราวันนี้นะคะ จะขึ้นในเนื้อหาเรื่องของความหมายของการคูณ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
การคูณนะคะหมายถึงสิ่งต่างๆนะคะที่จัดเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกที่เท่ากัน สามารถเขียนในรูปนะคะ การคูณของจำนวน2จำนวนคือจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ ผลคูณของจำนวน2จำนวนนั้นคือจำนวนสมาชิกทั้งหมด เมื่ออธิบายความหมายเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกกันค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ มีส้ม4จาน ในแต่ละจานก็จะมีส้มเท่าไหร่คะ 5 ผลเท่ากันทั้ง4จานเลย เรามานับจำนวนส้มกันก็จะได้ทั้งหมด 20 ผลนะคะ ต่อไปค่ะเรามาเขียนเป็นการแสดงการบวกกันนะคะ จะได้เป็นว่า5บวก5บวก5บวก5เท่ากับ20ก็คือว่าในแต่ละจานจะมีส้ม5ผลใช่ไหมคะ เราก็จะบวก5 4ครั้ง แล้วเราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า4คูณ5เท่ากับ20 20ก็คือจำนวนส้มทั้งหมดค่ะ เครื่องหมายคูณนะคะ ก็จะ คล้ายลักษณะเครื่องหมายกากบาทหรือตัว x นั่นเองนะคะ4คูณ5อ่านว่า4คูณ5เท่ากับ20 20นะคะ เป็นผลคูณของ4กับ5 4คูณ5นะคะ 4เป็นจำนวนของกลุ่มก็คือจานเราจะเรียกเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ ส่วน5เป็นสมาชิก ของในแต่ละกลุ่มก็คือในแต่ละจานจะมีส้มทั้งหมด5ผลนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ รูปถุงขนมคุกกี้ใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่ถุงเอ่ย 5ถุง มีถุงละกี่ชิ้นลูก 2 ชิ้นนะคะ มีขนมคุกกี้ 5 ถุง ถุงละ 2 ชิ้น เรามาเขียนแสดงการบวกได้ว่า2บวก2บวก2บวก2เท่ากับกี่ชิ้นคะ 10 ชิ้น ในแต่ละถุงก็จะมี 2 ชิ้นด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วก็มี 5 ถุงก็จะได้เป็น 2 บวกกัน 5 ครั้งก็จะได้ 10 ชิ้นนั่นเองค่ะ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ จะได้ว่า 5 เป็นจำนวนของกลุ่ม ก็จะมีทั้งหมด 5 ถุง นั่นก็คือจำนวนของกลุ่ม 5 กลุ่มนั่นเองค่ะ แล้ว 2 เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือในแต่ละถุงก็จะมีขนมคุกกี้ 2 ชิ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบนะคะ มีโดนัท 2 กล่อง กล่องละ 6 ชิ้นนะคะ เราจะมาเขียนเป็น สัญลักษณ์การบวกได้ยังไงนะ มีโดนัททั้งหมดเท่าไหร่คะ ในแต่ละกล่อง กี่ชิ้นลูก ในแต่ละกล่องมีกี่ชิ้น 6 ชิ้นนะคะ เราจะได้เป็น 6 บวก 6 6 บวก 6 2 ครั้งใช่ไหมลูก 6 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ จำนวนโดนัททั้งหมดลูก เก่งมากๆเลยค่ะ เท่ากับ 12 ชิ้นนั่นเอง ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณของเราจะได้ว่า 2 คูณ 6 เท่ากับ 12 ชิ้น 2 นะคะ เป็นจำนวนกลุ่มก็คือมี 2 กล่องก็ 2 กลุ่ม แล้วสมาชิกของเรานะคะ ก็คือ 6 ใช่ไหมลูก ในแต่ละกล่องก็จะมี 6 ชิ้น นะคะ ดังนั้นเมื่อคูณกันแล้ว 2 คูณ 6 เท่ากับ 12 ชิ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ มีขนมคุกกี้กี่ถุงคะ 8 ถุง ถุงละกี่ชิ้นเอ่ย 3 ชิ้นนะคะ มีคุกกี้ทั้งหมด เราจะเอาสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ มาเขียนจะได้ว่า 3 บวก 3 บวก 3 ไปจนถึง 8 ครั้งนะคะ เพราะว่ามี 8 ถุง เมื่อบวกกันแล้ว ขนมคุกกี้ก็จะมีทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การคูณของเราจะเขียนได้ว่า 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 นะคะ เด็กๆงงไหมเอ่ย ในแต่ละ ถุงเนี่ยจะมี 3 ชิ้นใช่ไหมลูก ถ้าเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก เราจะต้องเอาสมาชิกของเขามาเขียนนะคะ จะได้เป็นในแต่ละถุงก็คือ 3 ชิ้นก็จะเป็น 3 บวกกัน 8 ครั้ง เพราะว่ามี 8 ถุงนะ เท่ากับ 24 แล้วถ้าก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณก็จะเท่า 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 นั่นเองค่ะ
ค่ะนักเรียนขาจบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความหมายของการคูณ นักเรียนเห็นตัวอย่างของการจัดกลุ่มนะคะของแต่ละกลุ่มนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าสมาชิกในแต่ละกลุ่มจะมีจำนวนที่เท่าๆกันนะคะ เมื่อเรานะคะมาเขียนในรูปของการคูณจำนวนส่วนจำนวนก็คือจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจของนักเรียนก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 154 ถึงหน้า 158 นะคะ และมีกิจกรรมใบงานออนไลน์ให้นักเรียนทำเพื่อทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของการคูณอีกหนึ่งครั้งนะคะ เจอกับคุณครูใหม่ เจอกับคุณครูเปิ้ลได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลไปก่อน สวัสดีค่ะ